เสร็จแล้วนะครับ WR ตัวสวยของเรา 155R ครับผม นี่ ครับท่อนะครับ จุด Kevlar นะครับ Pro Circuit ครับ โซ่สเตอร์520ประคองโซ่สีแดงแรงฤทธิ์ นี่เริ่มมาชุดหน้าครับ ฝาครอบสเตอร์หน้าพักเท้าแต่ง พับได้ ขาเกียร์แต่งพับได้ มีเนียมยังหนา ฝาอุดจานไฟนะครับ นี่กันร้อนคอท่อนะครับ ยกขึ้นมาครับนี่แฮนด์ อ้วนนะครับตุ๊กตาโอตอม ตรงรุ่นนะครับ กาดแฮนด์นะครับผม นี่แล้วก็ขายึด การ์ดแฮนด์นะครับ สวยๆเลย ติดต่อได้เลยนะครับ ดีบ้านโป่งนะครับ อะไหล่แต่งวิบากนะครับผม สวยๆกันไปครับผมเพื่อนๆ สวยไหมสวยไหม